อยู่นานจะไม่ค่อยงามนะเพคะ
อย่าลืมบอกเขานะจ๊ะว่าหญิงดีใจด้วย
นม ฉันลาก่อนนะทูลลาไปครับ
ไหว้พระเถอะจ้ะ
แย่สีไปก่อนนะ
ดูแลฟ้าหญิงฉันดีๆล่ะ
บ๊ายบาย
ค่อยๆเดินนะเพคะ
แม่
นี่มึงมีออกหัวคิดทุกช็อตเลยนะ
มันก็ใช่อยู่แม่แม่สงสัยบ้างไหมว่าทำไมฟ้าหญิงเชนิสาถึงเอามาลัยมา ให้พี่เขาแบบสวยงามขนาดนี้
ออกแนวสอดรู้สอดเห็น
แม่ว่าฉันเสือกใช่ไหมเนี่ย
นี่ยังดีว่าสอดถ้าสู่รู้จะยิ่งกว่านี้
มังกยอ
แม่
มึงให้กูคิดในใจให้เขาได้ยินมั่งก็ได้
เอ็งนะทำถูกแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
ขอ
คนเราเนี่ยเห็นก็เห็นที่
จี้
นิดนึงก็ไม่ได้อะ
ตา
ของสูง
อย่าลวงหลอกตาใครก็ลวงหลอกได้เจ้าเนี่ยท่านมีสิ่งที่เห็น
จ้าเอาไปแขวนที่หิ้งพระให้แม่ทีนะตรงมุมเนี้ย
ที่ท่านรู้ทะลุปูโปง แต่ท่านไม่เห็น
จ้าแม่
เอาไปแขวนไว้เลยนะแม่จะหยิบ
กูเมื่อกี้เนี่ย
แม้ตะกี้ถ้ากูประลองฝีมือใครสู้ไม่ได้อะนี่จะมาหาแม่ใช่ไหม
แขวนสูงสูง
สูงแล้วแม่
ของสูงสูงเอาไว้สูงสูง
สูงเลยฉันจะแขวนยังไงเนี่ย
เดี๋ยว ตัวนี้เป็นตัวแม่เหรอเนี่ย
แม่ฉัน
มีปนัดดาวันนี้เป็นตัวแม่เหรอ
ใช่
โอ้โหดวงตกฮูบเลยว่ะ
ทำไมล่ะ
ธรรมดาเป็นนางยั่วนางโกงอะ อย่างนี้บ่งบอกถึงชราแล้ว
เขาก็เปลี่ยนบทเปลี่ยน
โอ้โหเป็นตัวแม่ไม่จะให้จ่ายให้กูเป็นตัวพ่อป่ะวะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินทุกก่อนที่จะมาวันนี้ดิฉันได้นั่งสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
สงบจิตสงบใจ
แม่
อ้าว
ฉันมังคยอขอไหว้จ้ะ
โอ้
พี่มังคยอ
มาพอ
คิดถึงพี่มังคยอมากเลยจ้าตายแล้วหายหน้าหายตาไปนานนี่
มังกยอ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไปไหนไม่เจอ
แม่ลาก่อนนะลูก
อย่าแม่
ทำไมอ่ะแม่
อึดอัดอะ
โอ้โห
ก็ฉันคิดถึงพี่มังคยอนะ
มังกยอ
ฉันอยู่กับแม่เหงาจะตาย
พระยาสิ
นพรัตน์สังเกตได้ไหมไปเมืองไหนเจอกระเทยทุกเมืองเลยวะ
แยสี
ครับ
อุ้ย
ขาแม่
ใช้เสียงเบาๆหน่อย อย่าพยายามชี้นำเดี๋ยวตาบะกูแตก ที่อึดอย่า เมื่อกี้ คุณหมงเขาพูดนี่ไม่ได้ยินทีแล้ว
ฉันมีข่าวดีมาบอกกับแม่จ้ะ คือว่าตอนนี้ฉันมังคยอ ได้เป็นทหารเสือคู่พระไทยแล้วพระเจ้าค่ะ
แม่คิดอะไรไม่มีผิด ลูกแม่จะต้องเก่งกล้าสามารถมีเชื้อสายพ่อมังนาราเต็มตัว เป็นยังไงบ้างล่ะลูกแล้วน้องนุ่งล่ะ
อีกไม่นานก็คงจะตามมาจ้ะแม่
เดี๋ยว พอดีมีคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดี เดี๋ยวสักครู่นะนี่แหละใช้ทีเนี้ยใช้ไปเอา มาลัย
แม่จะให้ไปวางทำไมก็ไม่รู้
ของสูงจะมาถือแกว่งไกว
มังกยอจะไม่ให้ฉันไปกราบตักแม่บ้างเหรอ
อ้าว ลืมแนะนำรู้จักแม่ก่อน
แม่ กราบแม่
ไหว้พระเถอะลูก
แม่
เมื่อกี้ว่าดวงตกแม่ขอแก้ข่าว จากนางโกงวันนี้แม่เป็นนางเอกเท่ากับไม่ตกนะลูกนะ
ไม่ตกนะค่ะ
ดูพวกดาราเขาเป็นนางเอกเขาจะมาเป็นนางโกงนี่เขาก็ต้องตกกว่าแม่
โอ้ยคุณแม่ค่ะ
โอ้ยมาแล้วแม่
ว้าย เดี๋ยว
กลับมาแล้วเจ้าค่ะ
แม่หวัดดีด้วยจ้า
แต่ละคน
ตายแล้ว พี่แดงมังยีค่ะตายแล้วไม่แย่สิคิดถึงพี่แดงมังยีมากๆเลยไม่มี
พอเถอะ
ทำไม
ใครมามึงก็คิดถึงไปหมด มันหลบ
เหงาว่าอยู่กับแม่สองคน
ไม่ต้องคิดถึงฉันมากพันเดียวกันย่ะ
เดี๋ยว
กูเล่นไม่ออกแล้ว
แม่เจ้าค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยว เล่นไม่ออกแล้วเอามั่งสิ
ทำไม
กระเทยรุ่นแก่เล่นมั่ง
เป็นเจ้าป่าเลยนะ
ลูกแม่ มีคนจากในเมือง เขานำมาลัยหน้าเกี้ยว ลูกเห็นมาลัยพวงนี้ คงจะรู้ดีนะลูกนะ ว่าปุถุชนคนธรรมดาสามัญชนน่ะ หาได้มีมาลัยหน้าเกี้ยวไม่ เขานำมาฝากไว้กับแม่เพื่อมอบให้กับเจ้า มาลัยก็คือมาลัย ของสูงควรจะไว้ที่สูง อย่าดึงลงมาต่ำต้อย พูดเท่านี้ลูกต้องเข้าใจนะลูกนะ
เข้าใจจ้ะแม่
แหม <coughs> น่าอิจฉานะพี่มังคยอ
ว่าไงลูก
พวงมาลัยสวยมากเลยคุณแม่
บ่งบอกถึงคนร้อย ใช้จิตใจความละเมียดละไมอ่อนโยนร้อยนะลูก
แล้วพี่
ของในวัง
พี่มังคยอก็เป็นคนใจเย็นก็สมควรจะได้พวงมาลัยนี้แล้วแม่
ใช่ เอ๊ะ แล้วลูกแม่มาครบสองลูกแล้ว อีก
สองคนแม่
สองคนละ และอีกคนหนึ่ง
อีกคนจะไปพูดถึงเลยแม่
อ้าวทำไมล่ะ
อย่าไปพูดถึงเลย
ไม่อยากอยู่
มึงมาพาโวย
พี่บาเยมาแล้วค่ะแม่ เห็นไหม
คิดถึงเลยใช่ไหมนะ
ดูหน้าสิ
เจอหน้าแม่ใหม่ๆ ดูทำหน้าสิ ทำไมล่ะลูกเป็นยังไงดูหน้าม้อยใช่
นานๆมาหาแม่ อีกอย่างหนึ่ง ทราบข่าวว่าแม่วันนี้วันเกิดใช่ไหมครับ
อ๋อ Happy Birthday แม่เลยลูกเลิฟวันนี้เหรอ
ก็เลย
Happy Birthday หรือ Happy Death Day วะวันนี้
มาช้า พอดีไปซื้อของในตลาดนะแม่
จริงเหรอ
ได้ของมาสิ่งหนึ่ง
มีน้ำใจ กตัญญู
แม่แกดูสิครับ
นี่กระดาษอย่างใหม่นะลูกเหรอ สมัยแม่ต้องมีลวดลายนิดหน่อย
ยาแก้หอบหืดหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนใหม่อาจจะเขาเรียกอะไรนะที่เด็กๆเขาชอบพูดกัน in trend ใช่ไหม
ใช่คุณแม่
อย่างแม่ไม่ต้องใช้ in trend แล้วอย่างแม่ต้องใช้ลายกระหนก นะมีลูก
แม่ไหนนี่
กระเทยขบเคี้ยวกันเองแล้วล่ะไม่ต้องไปว่า
คุณแม่ถูกใจอันมากเลย
ถูกใจมากแม่ก็ถึงได้เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งอะเพราะแม่รู้เดี๋ยวมีตัวข้างนอกเข้ากัดแม่
หนูไม่ใช่หมานะ
เอาแม่เลี้ยงไว้ไม่ได้ตัวข้างนอกมันเข้ามากัดแม่ก็ปล่อยตัวข้างในเข้าไปกัดกัน
คุณแม่นี่จริงๆ
เดี๋ยว
คุณแม่นางเอกค่ะ
เห็นไหมนางเอกใช่ไหมคะเห็นไหม ต้องดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ลูกกตัญญู ไปไหนมาไหนเจอของที่ระลึกก็นำเอามาฝากแม่
จ้ะแม่
เนี่ยดูไว้ หนูเนี่ยเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแต่ขาดความละเอียดอ่อนอาจจะลืมนึกถึงแม่เชื้อจริงๆแล้วเนี่ย
เปิดห่อดู
ไม่ได้มองไปถึง ราคาค่างวดหรอก
ใจ
มันเป็นเรื่องน้ำใจ
ลูกอยาก
แต่ลูกสามคนเนี่ยมีบาเยคนเดียว ที่มองเห็นแม่
อยากจะเห็นของ
แล้วก็เด็กตื่นเต้นทำตื่นเต้นมีหลายชั้นทำตื่นเต้นเขาเรียกทำอะไรนะสะพายเหรอ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
แหมเรียกเซอร์ไพรส์เลยนะ
แหม
เซอร์ไพรส์นี่มันลูกสาวไหม
สามชั้นแล้วนะแม่
อ่ะขึ้นไปถ้ามา อาจจะเป็นบัตร credit card ก็ได้
เฮ้ย6 โมงเย็นนี่จะเปิดเจอไหมเนี่ย
เขาหมายถึงนี่แม่มองถึงคนตั้งใจที่จะห่อให้นะไม่ใช่ขยุ่มขยุ่มห่อนะ
อยากเห็นจังเลยรู้สึกใจร้อน
ออกแนวเหรียญแล้วเหรียญอะไรนะตอนนี้ของขุนพันธ์น่ะ
อ๋อจตุคาม
จตุคามรามนี่ออกเหลือขนาดนี้จตุคามมาเพ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จตุคามเล็ก
กว่าแล้วนะ
ไม่ใช่
นี่มันเล็ก
เปิดดีกว่าเปิดดูเลย
อยากดูของกูกูไม่ดูกูยังไม่ดูกูดูคนเดียวก็ได้ ของกูพวกมึงอยากดูปะกูอีกเหรอ
มันเสือกเนี่ย
ฉันน่ะอยากดูเนี่ยฉันไม่อยากดูของของแม่หรอกของของแม่ฉันน่ะไม่ต้อง
ก็นี่ของของแม่
นั่นแหละ
ของของแม่
แล้ว
เคน
อุ้ย
คินเปิดเถอะ
แม่ ก็เนาะ
แม่เขายังมีแววอยู่
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงลูกกันก็ต้องให้เข้าใจกันเหมือนเพื่อน
อ๋อคุณแม่
พูดอะไรก็พูดขินเขาก็ยาวยาว
ความใกล้ชิดนะเรียกขินนะ
ใช่ใช่ใช่เลี้ยงลูกแบบแม่กับลูกมันก็เหมือนคนละอย่างคนละ
คุณแม่มันจะ7 ชั้นแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ
สงสัยจะเป็นแหวนเพชร
สงสัยเล็กๆนี่ก็แหวนเพชรค่ะ
จี้จี้ไม่จี้ก็ปล้น
ฉันว่าปล้นมากกว่าคุณแม่
เหรอของจี้เพชรสัก7 กะรัตนะลูกนะเงินเดือนเงินดะแข็งแข็งเจอแล้วลูก
เจอแล้วใช่ไหม
กลมแข็งแข็ง
ให้กูว่าเหรียญสลึงว่ะ
แหวนเพชรสิ
ไว้ใส่ปากมือเหรียญสลึง
มึงที่ดูถูกนี่มันลูกกูนะ
โอ้ยเหลืออีกชั้น
เอ๊ะ
กูคลอดมาซะอะไรต่ออะไรคาบปากอ้ามันไม่ทำกับกูขนาดนี้หรอก
หนึ่ง
เอ๊ะยาทำใจหรือเปล่าแม่เม็ดหนึ่ง
ทำใจเป็นเม็ดได้เลยมันไม่ทลามแต่ว่าไม่ใช่ทารินอนนะลูก
ว่าพี่
อ๋อชาเลนอน อะไรคุณแม่
เออใกล้เคียงกับกู
เหรียญบาท
พี่บาเยทำอย่างนี้อ่ะ
พี่บาแย่ น่าเกลียด ซึ้งใช่ไหมคุณแม่
ขอบใจนะลูกบาเย หายจากแม่ไปซะต้องนาน กลับมายังมีของขวัญของฝากเอามาให้แม่ ถึงแม้ว่ามันจะมีค่าน้อยนิด สำหรับคนอื่น ให้เด็กไปกินขนมมันยังขว้างทิ้ง แต่บาเยจำไว้นะลูก แม้แต่ดอกไม้ริมทางที่ลูกเดินผ่าน หันกลับไปเด็ดมาให้แม่ นั่นมันก็มีคุณค่าที่สุดแล้ว แม่ขอรับเอาไว้ด้วยความเต็มใจ ซึ้งใจแล้วก็ประทับใจนะลูกนะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง เห็นไหม
แม่ สิ้นพ่อมังดารา ครอบครัวเราน่าจะมีความสุขนะแม่ คนที่ว่ารักพี่รักน้อง แต่กลับทำไม่ได้ แม้กระทั่งแววตาทุกคน ก้าวแรกที่ฉันเหยียบย่างเข้ามาในบ้านเนี่ย มีแต่ความดูถูกเหยียดหยามฉัน ฉันเป็นคนที่ไร้ด้วยศักดิ์ศรี
บาเย
เหนื่อยแทบตาย ทุ่มทั้งกายทั้งใจ หวังชิงตำแหน่งทหารเอกคู่พระไทย แต่ผลสุดท้าย มันต้องได้แค่หัวหมู
บาเย
ไอ้คนที่เก่ง มันแกล้งแพ้ มันเอาตำแหน่งนี้ฉันไป ตำแหน่งทหารเอกคู่พระไทยอ่ะ มันแค่นี้แล้วเรานี่หรือมันรักน้องอ่ะ ฉันไม่เชื่ออีกแล้ว
บาเย
หยุดนะคิงคิงหยุดเลย
โอ้ยแม่แม่
หยุดเลย
แม่แม่นะน่ะ
ฉันไม่สนใจหรอก
อ้าว โอ้ย
กูรู้ละ
พี่เย
ต้องมีคนวางแผนมาล่วงหน้าให้กูเป็นตัวเนี้ย
เอาจริง
คนลืมตัว
ถ้ากูไม่ได้เป็นตัวเนี้ยกูเถียงตาย
เหมือนวัวที่ลืมตีน
คุณแม่ใจเย็น
กูก็ยอมคนเหรอ
เมื่อก่อนใครเป็นนางโกง
เราคุณสตรี
เดี๋ยวนี้
แม่ใจเย็น
เป็นนางเอกแม่ ซีดีชุดนี้จะขายได้ไหมเนี่ย
แม่
เยอิจฉาหนูเหรอ เยไม่ได้เป็นนางเอกเยอิจฉาหนูเหรอเขาพลิกวงการบาทหนึ่งเก็บไว้ก่อนใส่เป๋านะ
แม่ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าฉันจะได้ตำแหน่งอะไรจุดประสงค์ นั่นคือฆาตกรที่ฆ่าพ่อ ว่าแต่ตอนเนี้ย
ฝากไว้ในกระเป๋า
มีอะไรกินบ้างขินไปหามากินนี่
เอาเถอะ เอาละนะ
ลมออกมาก
ยศถาบรรดาศักดิ์น่ะ มันไม่ได้ทำให้คนดีขึ้นหรือเลวลง
ขิน ฉันถามว่ามีอะไรกินบ้าง
อ่ะก็ไปหายศถาเองมั่งสิปะ
คุณแม่นางเอกค่ะ
หายเห่า
แม่
แม่คุณแม่
เริ่มสำรวมไม่ไหวแล้ว
มัน ลืมสิ มันลืมไงเป็นคนไม่ค่อยยอมใครซะด้วย
คุณแม่คะ
เยหิวไงที่เยออกมาวอดวอดวอดเนี่ยหรือไงหรืออะไรมองหลีกลูกกูมันยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ทำไม ไปหาอะไรมากินได้ยินไหมขินขินได้ยินไหม
เย
ขินขินได้ยินไหม
ขินของเยเนี่ยนะขินเนี่ยเป็นแม่เยนะขินไม่ใช่ขี้ข้าเย เยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เมื่อก่อนขินเคยหาทุกอย่างให้ลูก
คอยสักครู่ มันต้องหา
และทำไมเดี๋ยวนี้ก็มาเกิดผิดตรงไหนเล่า
คุณ
ก็
พ่อ
แม่
เมื่อก่อนเดินคล่องเดี๋ยวนี้เดินอย่าง
ขิน
เดี๋ยว
นี้
อรชรไประงับที่อรชร
เบียร์เดี๋ยวก่อน
แม่
อะไรเลิก
แม่นางเอกอย่าไปตอบโต้
ขอโทษขอโทษขอโทษนะคะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วแม่ถ
ขอโทษนะคะ ขอึใกล้ตัวงานหน้านะมึง
งขนาดเนี้ย มาถึงขนาดนี้แล้วปาพี่บาเย ดุมากอย่างเงี้ยไปดูดเอาดุออกมั่งมะ
นี่เอางี้เอางี้ อย่าสีเข้าไปในครัวสิลูก
ฉันอีกแล้วใช่ไหม
ว่ามีอะไร ไม่พอใจใช่ไหม
เปล่าก็พอใจพี่บาเยจ๋าพี่บาเยจะกินอะไรเดี๋ยวฉันไปดูในครัวให้จะเอาน้ำพริกปลาทูหรือว่า
อย่านะกูโกรธลูกอยู่นะ ไม่ต้องเสนอแนะไปดูเลยเขากำลังต้องกินมึงได้ทั้งตัวเลยเนี่ยไปดูเร็ว
จ้า
เหมือนกันทุกคน
ๆเดี๋ยว แม่เลี้ยงเอาไว้เองนะเด็กในคอกแม่จะเป็นอย่างนี้หมด ดูแม่แม่จะเป็นกระเทยก็ไปทุกวันทุกวันอยู่แล้ว
แม่มึงเลี้ยงเป็นครอกเลยเหรอ
แค่หัวหมูนะ
เป็นครอกที่บ้านมีเป็นครอก
แค่หัวหมูต้องกลับมากินของที่บ้าน
โถ่เอ้ยบาแย่เอ้ยลูกเอ้ยต่อไปโอ๊ย
ถ้ามีตำแหน่ง
จ๋า
ใครตายในตู้กับข้าวแล้วแหกปากขนาดนี้
เปล่าฉันลืมไปว่าเมื่อเช้าฉันกินเรียบหมดแล้ว
กูไม่เชื่อหรอกกูจะกินได้มากขนาดนี้ตัวนิดเดียวเอง
ใช่อะสิปกติกับข้าวฉันเล็กนิดเดียวฉันกินไปหมดแล้วไม่มีกับข้าวเลยจ้ะแม่
ข้าปิ๊ก หิวข้าวไหมลูกถ้าอย่างนั้นคอยแม่สักครู่เดี๋ยวแม่จะรีบไปทำกับข้าวกับปลาให้ไม่ต้องห่วงนะทุกคนแม่จะเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเย่ชอบกินปลากับอะไรลูก ปลากระพงปลากระพงนึ่งมะนาวใช่ไหมลูก มีอยู่บาทหนึ่งเดี๋ยวแม่ทำให้
แม่
ปลาเปิดมีปลาปีก้าไปตะหอมก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก บาเยคุยกับขินตั้งนาน แต่ขินกลับไม่ถามว่ากินข้าวมาแล้วหรือยัง
ก็แม่หมายถึงรวมๆ
แต่พอบาเยถาม ขินก็กลับไปถามอีกคนหนึ่ง
นี่มึงลิษยาออกนอกหน้ามากเลยนะ
ว่ากินข้าวมาแล้วหรือยัง ฉันจะไม่กินที่นี่ ตำแหน่งแค่หัวหมู
มีอิจฉาเนี่ย
จะเทียบเสมอ กับทหารเอกคู่พระไทย
กันแนะกันแหนเนี่ย
มันคงเทียบกันไม่ได้ดอก
โอ้ยตายพระเช่ากู
ขิน
ช่วยแม่
เอาตังค์มา500เนี่ย จะไปหากินข้างนอก
ขอโทษเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรื่องต่างสบายมาก เมื่อกี้มึงออกมาเด็กกันตูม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 ยังมีหน้ามาของอีกเหรอเฮ้ยไอ้หน้าเกลียดไอ้ทุเรศไอ้ไม่มีสมองรอยหยักมึงมีบ้างไหมเนี่ยก่อนจะพูดอะไรแวะสมองก่อน
ขิน
นี่มึงจะข่มขืนแม่หรือเปล่า
คุณแม่น
มึงแค่ เขย่ายันจนซางจะออกอยู่แล้ว
สำรวมด้วยค่ะ
สำรวมไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคุณแม่เนี่ย
มัน
ไม่ให้ตังค์ไม่เป็นไร
เกินไปแล้ว
มันไม่ใช่นิสัย
เด่นชัยทำก็กูเกินไปแล้ว
ไม่ให้ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวว่าเป็นผัวเมียกันนะ
ไม่ให้ไม่เป็นไรหรอก
มาให้สิลูก
เอาเชิญ เดี๋ยวฉันจะไปหากินข้างนอกเอง
ไม่เป็นไรแม่รู้ว่าหนูเก่งหากินแถวนี้ได้หลาย
ทุกคนในบ้านนี้มีความสุข จะกินอะไรก็เชิญเชิญกินไม่ต้องไปฉันจะไปคนเดียว
สมน้ำหน้า
ไอ้เด็กมึงยี มึงจะอยู่นี่หรือมึงจะไป
เยไม่กินข้าวแม่เหรอลูก
มึงจะไปหรือมึงจะอยู่นี่
ไปก็ได้
ไปกูเดี๋ยวกูหาอะไรอร่อยให้กิน
จริงนะ
แม่เดี๋ยวเขาไปด้วยนะ
เดี๋ยวก็รอกินข้าวกับแม่
ไปนะ
แม่ไปก่อนละ
ไปนะท่านองครักษ์คนใหม่ เชิญเชิญเชิญ
ไม่เลิกดุสักที
นี่
ไปด้วยกันไหม
ไปก่อนนะแม่
ไป
ไม่หมด
อย่ากลับค่ำนะลูกนะ บายเยมบา
มาเยแม่
อย่ากลับค่ำนะลูก
แม่
ไปแล้วก็รีบกลับ ถ้ากลับค่ำมากๆเดี๋ยวผีเหลือ
แม่
ดีกับแม่หรอก
แม่ให้มันไปเถอะหลวกหูที่ผายเลย
ลูก ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ไม่ไปกับเขา เดี๋ยวแม่จะเข้าไปหาอะไร สำรองไว้ให้กินนะลูกนะ
เฮ้ย
อยู่ที่สูง อย่าไปเหนียวลงมาเข้าใจไหม ไปช่วยแม่ทำข้าวกับข้าวไปพญาศรีเร็วๆเลย
นะพี่
มังกยอ ข้าสังเกตมานานแล้วนะเองหยิบแต่พวงมาลัยพวงนี้ใครเขาให้มาแล้ว
เชนิสา
องค์หญิงเชนิสา
ถูกต้องแล้ว
เองนี่จะเป็นเด็กรุ่นหลัง ไม่ทันรุ่นพี่
หมายความว่ายังไง
ผู้หญิงองค์หญิงชนิสาให้พวงมาลัยเองมาเนี่ยมีความหมาย
มีความหมาย
พวงมาลัยห้าแฉก ดอกไม้นี่เปรียบเสมือนว่าแม่นางนัดเอง ดอกไม้ต้องอยู่ในสวน ห้าแฉกคือเวลาห้า ให้ช้าไป10 กว่าวัน
ทำไมอะ
เฮียออก5995ตรงๆเลย
โอ้โห บ้าหวยเหลือเกินนี่เขานัดใช่ไหม
โอ้โหองค์หญิงนี่แม่นว่ะ
ช้าไปซะแล้วรีบไปเถอะ
ไม่ต้องกลับเลยล่างบนออกหมุนกันเลย
ไม่รู้ว่ามังกยอจะมีเชาหรือเปล่านะเพคะแหมอุตส่าห์ร้อยพวงมาลัยหม่อมฉันก็ลืมทำพวงหลีดไปให้ไอ้นั่นมัน
พี่มังคยอนะผูกพันกับหญิงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ยามนี้
อ้าวเป็นธรรมดาไปคะเพราะว่า มะขินนะเขาเป็นแม่นมขององค์หญิงเคยดื่มนมเต้าเดียวกันมาความใกล้ชิดสนิทสนมก็ย่อมมีเป็นพิเศษ
มันนึกว่ากูไม่ได้ยิน
ถ้าเขาไม่รู้ความหมายของพวงมาลัยเราอายเขาตายเลยนะ
แหมจะให้พงหลีด
อายทำไมเพคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงศักดินาองค์หญิงน่ะมันสูงก็มีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ
มังคยอ
ฟ้าหญิง ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
พี่มังคยอ ยามนี้น่ะ ไม่มีข้าราชบริพารที่ไหน พี่มังคยอไม่ต้องให้เกียรติหญิงถึงขนาดนั้นก็ได้
ผมฉันรีบมา ผมฉันขอบพระทัยมาก แล้วก็ผมฉันเอาพวงมาลัย มาคืนให้กับฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ
มาคนเดียวเหรอ
ฮะ
พวงมาลัยมาคืนเหรอ
คนเดียวที่ไหนแล้ว
เมื่อกี้หญิงได้ยินว่า95เขารู้หรือเปล่าว่าหญิงก็โดนกิน
องค์หญิง
เหรอ
วันนี้อากาศหนาว เรามาออกกำลังกันดีกว่า
ออกกำลัง
นี่เอามาคืนนี่ไม่ต้องการใช่ไหม
ต้องการจ้ะ
มังกยอ
แต่อยากได้มากกว่าพวงมาลัยนะจ๊ะ
มังกยอกับองค์หญิงคุยกันตามสบายนะ
อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน
พี่จะพาอีอ้วนไปเก็บก่อน
จะไปไหนอยู่ด้วยกัน
อ้าว กูไปทำอะไรบนหัวแม่มึงกันอยู่ดีจะพากูไปเก็บอ่ะ
ด่าแม่ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันด่าแม่เห็นไหม
มาร้องเพลงเต้นรำกันดีกว่า ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆยำสุริยายอแสง
ไม่ดี
ฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าว อิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำเชิญน้องมาลำไปตามสัญญา
ชา
บ้านเหนือเขาเล่นลำวง สะมงสนุกเฮฮา หนุ่มๆเขาผัดหน้าขาวไปดักผู้สาวยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีละมันขึ้นดังก้อง ทิ้งน้องๆทิ้งน้องๆ
น้องน้อง
ทิ้งน้องๆทิ้งน้องๆติดแต
ลำเป็นด้วยเหร่อ
มาแลลันตรอยติดต่อยละมาแลลันแตร ปะละแมนทนทนโทปะละแมนทนทนเสียงกองโยนเล้าใจ เหตุไฉนเจ้าจึงบ่มา เบิ่งไปทางทิศใต้ผู้ใดเดินมากะละวาเสียงยำใบไม้ คิดว่าน้องอายมา ที่แท้ก็ควายสีขาบ่ใจน้องยาของเฮา
เห็นไหม
มันแต่เขากันจริง ลิ้นยิงตวัดถึงหู เปิ้นบอกให้ผัดหน้าไว้จะได้มารับเจ้าไปนั่งดูไปลงเสน่ห์พระเอกลงใน
เดี๋ยวนี้
ทิ้งน้อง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 คิดแต่มาแลลังกลอย
แน่แล้วเพคะ
คิดปล่อยแล้วมาแลลังแปล
คิดอะไรอยู่เพคะ
เน่เน่มึงดูเขาทำดิ น่ารักออก
เสียงกองโยนเล่าใจ
นี่
เหตุไฉนเจ้าจึงบ่มา
เฮ้ย จะไปไหน
เหตุไฉนเจ้าจึงบ่มา
อย่ามึงเนี่ยรักไม่เป็นแน่เลย
เพคะอย่า
เสียงกองโยน
จะไปไหน
น่ารักออก
เล่าใจ
เฮ้ย ตายแล้ว
เห
แย่แน่ๆเลย
ตุไฉน เจ้าจึงบ่มา
เป็นไงฮะ
ขออย่างนี้สักชุดสิ
จะให้พี่จูบเธอเหรอแหมเสียดายกินราดหน้าไปแล้วสิ
มังกยอ
กินราดหน้าทะเลไปกลัวจะอ้วกออกมาหมด